ครับกรุณาลงมติด้วยนะฮะ ก่อนที่จะไปวาระสำคัญคือวาระที่9
ค่ะ
มติของวาระ7ได้ไหมฮะ
ค่ะขอประกาศคะแนนวาระ7ค่ะ วาระที่7พิจารณาอนุมัติการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับของบริษัทหมวดที่5ข้อ32วงเล็บ1ไม่มีผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นในวาระนี้รวมจำนวนคะแนนเสียงของผู้ถือหุ้นที่เข้าร่วมประชุมและผู้รับมอบฉันทะทั้งหมด 228,727,692 เสียง ค่ะมีผู้ถือหุ้นลงคะแนนเสียงเห็นด้วย 118,265,532 เสียงคิดเป็นร้อยละ 51.7058 ของจำนวนหุ้นทั้งหมดของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน มีผู้ถือหุ้นลงคะแนนเสียงไม่เห็นด้วย 110,461,960 เสียงคิดเป็นร้อยละ 48.2941 ของจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมดของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนงดออกเสียงจำนวน100เสียงค่ะ
ก็
ผลของมติวาระนี้ก็คือไม่อนุมัติแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับค่ะ หมวดที่5ข้อ32วงเล็บ1
ไม่อนุมัติเลย
ไม่อนุมัติ
ขอประทานโทษฮะท่านประธาน
เชิญนะ
เสียงเห็นด้วยมันมากกว่ามันเกินครึ่งอ๋อต้อง3 ใน 4
3 ใน 4 ค่ะ
ค่ะต้อง
คุณเพ็ญพนอเชิญนะ
เชิญหน่อยสิครับ
ค่ะคือคะแนนเสียงเรื่องของการแก้ไขข้อบังคับต้อง3 ใน 4ของจำนวนหุ้นที่มาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงนะคะเพราะฉะนั้นแค่เสียงข้างมากไม่พอก็ถือว่าวาระนี้ผู้ถือหุ้นไม่อนุมัติให้มีการแก้ไขข้อบังคับนะคะ
ครับก็เป็นอันว่าไม่อนุมัตินะครับวันนี้ ระหว่างเรารอมติ วาระที่8นะครับ ผมจะไปขอไปวาระที่9ซึ่งเป็นวาระสำคัญนะฮะก็จะเป็นการชี้ว่าแนวทางเดินของบริษัทของเราเนี่ยจะเดินไปทางไหนกันแน่ก็ขอให้พิจารณากันดีๆนะฮะผมขอให้เชิญคุณสมชายบริสุทธิ์เป็นผู้นำเสนอรายละเอียดต่อที่ประชุมครับ
ครับ ตามข้อบังคับของบริษัทข้อ 14 กำหนดให้กรรมการออกจากตำแหน่งจำนวน1 ใน 3ในการประชุมสามัญประจำปีซึ่ง รายนามกรรมการที่ต้องพ้นจากตำแหน่งตามวาระในปีนี้ได้แก่ คนแรกร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์ตันทเศรษฐีเป็นประธานกรรมการและกรรมการอิสระ ที่สองนายโพธิพงษ์ล่ำซำรองประธานกรรมการและกรรมการอิสระกรรมการตรวจสอบ 3คุณศาสตราจารย์คุณหญิงสุชาดากีรนันท์กรรมการอิสระและกรรมการตรวจสอบ 4คุณจักริดบุรสุขกรรมการ 5คุณสุรินทร์โอสถานุเคราะห์กรรมการได้ลาออกจากตำแหน่งก่อนครบวาระ นอกจากนี้ยังมีกรรมการที่ลาออกอีกหนึ่งท่านคุณจอห์นวิลเลียมแฮนค็อกกรรมการอิสระและประธานคณะกรรมการสรรหาและกำกับดูแลกิจการ ทั้งนี้กรรมการที่มีรายชื่อตาม1กับ4คือร้อยตำรวจประสิทธิ์ตันทเศรษฐีและนายจักรกฤษบริสุทธิ์ ข้างต้นแจ้งความประสงค์ไม่ขอรับการพิจารณาเลือกตั้งให้เป็นกรรมการอีกวาระหนึ่ง บริษัท SS National Logistics ผู้ถือหุ้นของบริษัทซึ่งถือหุ้นประมาณร้อยละ 32.6 ได้แจ้งว่าสนับสนุนให้บุคคลในลำดับ 6 ได้ลำดับ 2 และ 3 ข้างต้นกล่าวคือนายโพธิพงษ์ ล่ำซำกรรมการอิสระและศาสตราจารย์คุณหญิงสุชาดา กีรนันท์กรรมการอิสระ ซึ่งเป็นกรรมการปัจจุบันของบริษัทให้กลับเข้าโดนลงตำแหน่งไปอีกวาระหนึ่งและเสนอบุคคลดังมีรายชื่อต่อไปนี้เข้าเป็นกรรมการ ศาสตราจารย์พิเศษเรวัต ฉ่ำเฉลิมกรรมการอิสระ ดร.วิษณุเครืองามกรรมการ นายศักดิ์ชัยธนบุญชัยกรรมการนายรังสรรค์ธรรมมณีวงศ์กรรมการ บริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดผู้ถือหุ้นซึ่งถือหุ้นร้อยละ 25 และบริษัท และรวมกับบริษัทเซเว่นอัพเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทในกลุ่มเป๊ปซี่ด้วยกันถือหุ้นร่วมด้วยกัน 41.54% ได้เสนอ 6 รายชื่อเข้าไปเป็นกรรมการตามรายชื่อดังต่อไปนี้ บุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งกรรมการอิสระนายวิลเลียมเลเปอร์ นายเดวิด เทอร์เรน นายโฮเวิร์ดไบรอัน พนักงานของเป๊ปซี่โคเพื่อดำรงตำแหน่งกรรมการอีก3ท่านคือนายเอียนเทโทรนายแมลคอมทอมสันกับนายทรงยศเรื่องสกุลราช ที่ประชุมกรรมการเสียงข้างมากโดยไม่นับร่วมกรรมการที่เกี่ยวข้องที่ต้องออกตามวาระครั้งนี้ เห็นว่าที่ประชุมผู้ถือหุ้นสมควรเลือกตั้งบุคคลดังมีรายนามต่อไปนี้เข้าเป็นกรรมการแทนกรรมการที่ต้องออกตามวาระและกรรมการที่ลาออก นายโพธิพงษ์ล่ำซำกรรมการอิสระ ศาสตราจารย์คุณหญิงสุชาดา กีรนันท์กรรมการอิสระ ศาสตราจารย์พิเศษเรวัต ฉ่ำเฉลิมกรรมการอิสระ ดร.วิษณุเครืองามกรรมการ นายศักดิ์ชัยธนบุญชัยกรรมการ นายรังสรรค์ธรรมมณีวงศ์กรรมการ โดยมีประวัติบุคคลทั้ง6ท่านซึ่งที่คณะกรรมการเห็นว่าที่ประชุมผู้ถือหุ้นสมควรเลือกตั้งปรากฏตามสิ่งที่ส่งมาด้วยสี่ สำหรับประวัติบุคคลอีก6ท่านที่ Pepsi Cola Thailand Trading เป็นผู้เสนอให้ที่ประชุมเลือกตั้งเป็นกรรมการแทนกรรมการที่ต้องออกตามวาระและกรรมการที่ลาออกปรากฏตามสิ่งที่ส่งมาด้วยอันดับ5สำหรับค่าตอบแทนกรรมการให้กรรมการได้รับการเลือกตั้งได้รับค่าตอบแทนในอัตราที่ประชุมผู้ถือหุ้นอนุมัติในวาระ7ในการประชุมคราวนี้
เชิญท่านผู้ถือหุ้นมี คำถามเป็นแสดงความคิดเห็นหรือไม่ครับ เชิญคุณ เชิญนะ เชิญคุณสิริวัฒน์
กราบเรียนท่านประธานครับผมสิริวัฒน์วรเวชวุฒิคุณผู้ถือหุ้น <coughs> ก่อนที่ผมจะอภิปรายท่านประธานช่วยกรุณาจับเวลาด้วยนะถ้าเกิน5นาทีบอกผมเผื่อมีผู้ถือหุ้นท่านอื่นฉะนั้นผมขอขึ้นมาอีก5นาที ก็คือก่อนที่จะเสนอความคิดเห็นอภิปรายก็ขอเรียนว่า จะเสนอต่อที่ประชุมผู้ถือหุ้นให้เลือกเป็นชุดเลยเพื่อจะได้ประหยัดเวลาเพราะยังไงยังไงมันก็ชัดอยู่แล้วว่าชุดที่1คือฝ่ายไทย ชุดที่2คือฝ่ายต่างชาติ อันนี้ จะได้ประหยัดเวลา ผมในฐานะผู้ถือหุ้นคนไทย ผมก็อยากจะเรียนต่อที่ผู้ถือหุ้นว่าจากการที่เราได้ อยู่ภายใต้เป๊ปซี่มาเป็นเวลา58ปี แล้ววันนี้ท่านกรรมการก็ได้ทำให้เราเป็นไทยแล้ว ก็อยากจะเรียนผู้ถือหุ้นว่า ถ้าเราเลือกฝ่ายไทย การบริหารงานต่างๆก็คือ เราปลดแอกเราเป็นไทยละอยากจะทำอะไรก็ทำไป อย่างตัวเลขที่ที่ปรึกษาทางการเงินก็ได้บอกแล้วว่าไม่ต้องห่วงแล้วครับ ถ้าเราทำ ผู้บริหารเป็นคนไทยคือทั้งหมดเนี่ยหัวใจของบริษัทมันคือคณะกรรมการจะเป็นผู้กำหนดนโยบายเป็นผู้บริหาร ถ้าเป็นฝ่ายไทยแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรเราทำได้เต็มตัวไม่ต้องไปขอเขาอีกแล้ว เพราะในอดีตที่ผ่านมาก็เห็นแล้วว่า ตราบใดที่เรายังบริหารงานโดยไม่เต็ม 100% ต้องไปขออนุญาตจากทางเป๊ปซี่อเมริกาเนี่ย ยอดขายก็ไม่ค่อยได้โตเท่าไหร่กำไรไม่ต้องพูดถึงท่านประธานครับกำไรแค่ 2% เนี่ยฝากแบงก์ดีกว่าผมว่าเสริมสุขไม่ต้องทำธุรกิจหรอกครับเอาเงินของผู้ถือไปฝากแบงก์ยังได้มากกว่าและไม่ไปเจอความเสี่ยงด้วย คราวนี้พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยอนาคตของเสริมสุขจะดี ผมเรียนท่านผู้ถืออย่างนี้ครับว่าผมมีตัวเลข ผมได้รายงานประจำปีของ PepsiCo Inc. ของสหรัฐอเมริกา ท่านผู้ถือหุ้นครับ เป๊ปซี่สหรัฐเขาจะมาแคร์อะไรกับเรา ในเมื่อเนี่ย เขาถือ 41.54% ในเสริมสุข เขาได้เงินปันผลเนี่ย เราจ่ายทั้งหมด330ล้าน 41.54% ก็ประมาณ120ล้าน120ล้านบาทนะท่านประธาน ตีเป็นดอลลาร์ US ดอลลาร์แค่4ล้านเหรียญ ในมือผมท่านประธานครับ PepsiCo Inc. เขาจ่ายปันผลเมื่อปีล่าสุดเนี่ยนะครับ 3,000 ล้านเหรียญสหรัฐ เป็นเงินไทยก็คือ 90,000 ล้านบาท ท่านผู้ถือหุ้นครับ จ่ายปันผล 90,000 ล้านบาทเนี่ยยังมากกว่ายอดขายของเสริมสุขเลย 22,000 ล้าน เพราะฉะนั้นเขาใหญ่มาก ดังนั้นเนี่ยเราต้องพึ่งตัวเราเองครับ วันนี้เราได้รับการปลดแอกแล้วเป็นไทยแล้วเราต้องพึ่งตัวเราเองแต่อย่าลืมนะครับว่าเรายังยินดี ที่ให้เป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งและเซเว่นอัพเนเธอร์แลนด์ถือ 41.54% เพราะในอนาคตในเมื่อเราได้สามารถทำกิจการการเติบโตดีขึ้นปันผลมากขึ้นเขาก็ได้มากขึ้นผมไม่ได้บอกว่าเราจะไล่เขาไปนะครับขอให้เขาอยู่ แต่ขอให้ความเป็นธรรมกับบริษัทเสริมสุขและผู้ถือหุ้นเสริมสุขซึ่งเป็นคนไทยอยู่อีก 60% ท่านประธานครับ 1,780 1,078 รายตามตัวเลขของตลาดหลักทรัพย์ล่าสุดคือจำนวนผู้ถือหุ้นของเสริมสุขทั้งหมดนะครับ มีของต่างชาติรับรองไม่ถึง10รายครับ นะครับซึ่งคงไม่ได้บอกรายละเอียดเพื่อไม่ให้เสียเวลา ท่านประธานครับ วาระนี้ เป็น ชีวิตจิตใจของเสริมสุขก็อยากจะเรียนท่านผู้ถือช่วยกรุณาใช้วิจารณญาณให้รอบคอบว่า ท่านกำลังกำหนดอนาคตเสริมสุขโดยการเลือกตั้งคณะกรรมการ ถ้าเราเลือกตั้งผิดตัดสินใจผิดในอนาคตอย่ามาบ่นกันนะครับ เพราะวันนี้เนี่ย เรามีอิสรภาพแล้วครับ เรามีอิสรภาพที่จะทำอะไรต่อไปซึ่งเดี๋ยวในวาระที่11ตามที่ได้เรียนเอาไว้ ผมจะเรียนว่าทำไม และผมเห็นด้วยกับคุณวรารัตน์ที่ปรึกษาทางการเงินย้ำอีกครับนะครับท่านประธานและท่านผู้ถือหุ้นว่ายอดขายไม่ต้องไปห่วงหรอกครับ ห่วงกำไรดีกว่า ยอดขายไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าจะจ่ายปันผลมากหรือน้อย ยอดขายไม่ได้บอกว่าราคาหุ้นจะดีหรือไม่ดี กำไรสุทธิต่างหากครับเงินปันผลที่จะจ่ายต่างหากครับที่จะทำให้ผู้ถือหุ้นนั้นเนี่ยมี wealth หรือมีความมั่งคั่งมากขึ้นคงไม่ปฏิเสธนะครับว่าการที่เรามีหุ้นจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
เป็นวาระ11ไม่ได้เหรอเรื่องนี้
ได้นะครับกำลังบอกผู้ถือหุ้นครับว่าช่วยพิจารณาดีๆว่าเลือกชุดที่1หรือเลือกชุดที่2ถ้าชุดที่1คือฝ่ายไทย แล้วท่านประธานครับดูประวัติของชุดที่1สิครับ ที่ท่านส่งให้เรานี้เนี่ยชุดที่1 6ท่าน กับชุดที่2คือฝ่ายต่างชาติ6ท่าน ท่านผู้ถือหุ้นครับด้วยความเคารพครับ ดูประวัติของกรรมการ6ท่านชุดที่1สิครับ คือใครครับ ท่านเหล่านี้เนี่ยชื่อเสียงไม่ต้องสงสัยเลยโดยเฉพาะยิ่งท่านประธานคุณหญิงสุชาดาได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าท่านได้ทำหน้าที่ปกป้องบริษัทเสริมสุขและผู้ถือหุ้นของเสริมสุขไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่รายย่อยนักลงทุนต่างชาติหรือนักลงทุนสถาบันส่วนอีก4ท่านนั้นก็ทาง SS ก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เสนอมาผมไม่มีความเห็นแต่อย่างอาจารย์วิษณุเครืองามคุณเรวัช ฉ่ำเฉลิมนะครับที่ผมเชื่อว่าสังคมไทยคงเป็นที่ยอมรับขอบพระคุณท่านประธานครับ
ขอบพระคุณครับผมเองคงแสดงข้อคิดเห็นไม่ได้เพราะเป็นบุคคลที่มีข้อเกี่ยวข้องเพียงแต่ให้สังเกตว่าถ้าผมลงสสจะขอให้คุณสิริวัฒน์มาเป็นหัวคะแนนให้ผมหน่อย มีท่านผู้ถือหุ้นมีคำถามเป็นแสดงความคิดเห็นอีกไหมครับถ้าไม่มีผมจะได้ให้เลขานุการบริษัทชี้แจงเกี่ยวกับการลงมติด้วยครับ
ค่ะ กรณีการลงคะแนนในวาระที่ 9 พิจารณาอนุมัติแต่งตั้งกรรมการใหม่แทนกรรมการที่พ้นจากตำแหน่งตามวาระและแทนกรรมการที่ลาออก 1. ผู้ถือหุ้นที่ทำหนังสือมอบฉันทะแบบขอให้ผู้อื่นเข้าร่วมประชุมหรือมอบให้กรรมการออกเสียงและกำหนดให้ผู้รับมอบฉันทะออกเสียงลงคะแนนตามความประสงค์ของผู้ถือหุ้นหรือผู้มอบฉันทะบริษัทจะลงคะแนนเสียงตามความประสงค์ของผู้ถือหุ้นหรือผู้มอบฉันทะ 2. ผู้ถือหุ้นหรือผู้รับมอบฉันทะที่ผู้มอบฉันทะให้สิทธิพิจารณาและลงมติแทนได้ทุกประการตามที่เห็นสมควรจะมีวิธีการลงมติอนุมัติดังนี้เพื่อความสะดวกในการตรวจนับคะแนน ขอโทษนะคะคือผู้ถือหุ้นหรือผู้รับมอบฉันทะสามารถเลือกพิจารณาอนุมัติการแต่งตั้งกรรมการได้อย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างการแต่งตั้งกรรมการทั้งชุดหรือการแต่งตั้งกรรมการเป็นรายบุคคลเท่านั้นการให้สิทธิ์แก่ผู้ถือหุ้นในการเลือกกรรมการทั้งชุดก็เพื่อความสะดวกแต่ไม่ได้เป็นการจำกัดหรือตัดสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นที่จะเลือกกรรมการเป็นรายบุคคลแต่อย่างใด 2. ผู้ถือหุ้นหรือผู้รับมอบฉันทะที่ประสงค์จะเลือกพิจารณาอนุมัติแต่งตั้งกรรมการทั้งชุดจะต้องเลือกพิจารณาอนุมัติเพื่อแต่งตั้งกรรมการระหว่างกรรมการชุดที่ 1 หรือกรรมการชุดที่ 2 ชุดใดชุดหนึ่งเท่านั้นและในกรณีที่ท่านเลือกแต่งตั้งกรรมการทั้งชุดแล้วไม่ต้องพิจารณาแต่งตั้งกรรมการเป็นรายบุคคลอีก 3. กรณีผู้ถือหุ้นหรือผู้รับมอบฉันทะประสงค์จะเลือกพิจารณาอนุมัติแต่งตั้งกรรมการเป็นรายบุคคลผู้ถือหุ้นหรือผู้รับมอบฉันทะสามารถพิจารณาแต่งตั้งกรรมการใหม่ได้เพียงจำนวน 6 คนเท่านั้นจากจำนวนรายชื่อที่มีการเสนอจำนวน 12 คน ข้อ 3 ในกรณี หากการลงคะแนนในวาระที่ 9 ไม่เป็นไปตามหลักการที่แจ้งในข้อ 1 และข้อ 2 หรือมีความขัดแย้งกันจะถือว่าบัตรลงคะแนนของท่านเป็นบัตรเสีย 4. กรรมการที่ได้รับคะแนนเสียงสูงสุด 6 ลำดับแรกเป็นผู้ได้รับการพิจารณาอนุมัติแต่งตั้งเป็นกรรมการใหม่แทนกรรมการที่พ้นจากตำแหน่งตามวาระและแทนกรรมการที่ลาออกการเก็บบัตรลงคะแนนในวาระนี้จะเป็นการเก็บบัตรลงคะแนนทั้งหมดและจะนับคะแนนทุกบัตรลงคะแนน เพื่อความสะดวกในการตรวจนับคะแนนเนื่องจากบริษัทจะบันทึกคะแนนทั้งหมดเจ้าหน้าที่จะดำเนินการเก็บบัตรลงคะแนนตามลำดับดังนี้ค่ะ ลำดับแรกนะคะจะเก็บบัตรลงคะแนนกรณีเลือกกรรมการทั้งชุดเป็นลำดับแรกก่อนโดยขอให้ผู้ถือหุ้นคืนบัตรลงคะแนนการเลือกกรรมการเป็นรายบุคคลกลับมาด้วย 2. เก็บบัตรลงคะแนนกรณีเลือกกรรมการเป็นรายบุคคลโดยเก็บบัตรลงคะแนนพร้อมกันครั้งเดียวทั้งแผ่นรวม12คนกรณีที่ท่านผู้ถือหุ้นเลือกกรรมการเป็นรายบุคคลหากมีการเลือกบุคคลเกิน6คนเจ้าหน้าที่จะแจ้งให้ท่านแก้ไขและให้ท่านลงลายมือชื่อกำกับการแก้ไขดังกล่าวมิฉะนั้นจะถือเป็นบัตรเสียค่ะ ในระหว่างนี้นะคะจะขอเสนอสไลด์ประวัติของกรรมการแต่ละท่านดังนี้ค่ะ ท่านที่1นายโพธิพงษ์ล่ำซำ ท่านที่2ศาสตราจารย์คุณหญิงสุชาดากีรนันท์ ท่านที่3ศาสตราจารย์พิเศษเรวัตฉ่ำเฉลิม ท่านที่4ดร.วิษณุเครืองาม ท่านที่5นายศักดิ์ชัยธนบุญชัย ท่านที่6นายรังสรรค์ธรรมนีวงศ์ ท่านที่7นายวิลเลียมเลเปอร์ ท่านที่8นายเดวิดเทอร์ลัน ท่านที่9นายโฮเวิร์ดไบรอัน ท่านที่10นายเอียนเทสโท ท่านที่11นายมัลคอมทอมสัน ท่านที่12นายทรงยศเลืองสกุลลาภ ค่ะขอให้ท่านผู้ถือหุ้นแสดงความจำนงในบัตรลงคะแนนเสียงและกรุณายกมือขึ้นด้วยเพื่อที่เจ้าหน้าที่จะเก็บบัตรจากท่านนะคะโดยเราขอเก็บบัตรคะแนนกรณีที่ท่านเลือกกรรมการทั้งชุดก่อนทั้งกรณีเลือกชุดที่1และกรณีเลือกชุดที่2ค่ะ
ติแล้ววาระ8ได้ยังครับ
ค่ะขอประกาศ ประกาศเลยนะ ขอประกาศวาระที่ 8 พิจารณาอนุมัติค่าบำเหน็จกรรมการไม่มีผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นไม่มีผู้ถือหุ้นและผู้รับมอบฉันทะเพิ่มขึ้นในวาระนี้รวมจำนวนคะแนนเสียง 228,727,692 เสียงค่ะ มีผู้ถือหุ้น
ขออนุญาตท่านประธานครับขอขัดนิดนึงครับ พอดีผู้ถือหลายท่านยังคงงงเอาเป็นว่ามันมีอยู่แผ่นแรก ที่เลือกกรรมการทั้งชุดอยู่จะว่าชุดเลือกชุดที่1หรือชุดที่2ถูกไหมครับ ถ้าท่านเลือกทั้งชุดก็คือแผ่นแรกถ้ารายบุคคลคือแผ่นที่2แผ่นที่3ข้างหลังถูกไหมครับ เพื่อผู้ถือหุ้นจะได้เข้าใจทุกท่าน ขอประทานโทษนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะขออนุญาตชี้แจงเดี๋ยวกลับไปรายงานคะแนนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อความ เข้าใจที่ตรงกันเพราะว่าอาจจะซับซ้อนนิดหนึ่งนะคะ ท่านมีสิทธิ์ที่จะเลือกเป็นชุดก็ได้หรือว่าจะมีสิทธิ์หรือว่าจะเลือกเป็นรายบุคคลก็ได้นะคะการเลือกเป็นชุด ที่เรามีข้อเสนอไม่ได้เป็นการจำกัดตัดสิทธิ์นะคะแต่ว่าเพื่อเป็นความสะดวกในการตรวจนับคะแนนแล้วก็ในการลงคะแนนของท่านนะคะ ถ้ากรณีเลือกเป็นชุดท่านก็เลือกชุดที่1หรือชุดที่2นะคะถ้ากรณีท่านจะเลือกเป็นรายบุคคลนะคะท่านก็เลือกได้จำนวนไม่เกิน6ท่านนะคะจากจำนวน12ท่านถ้าท่านเลือกเป็นชุดแล้วท่านไม่ต้องลงคะแนนเลือกเป็นบุคคลอีกนะคะ
ชัดเจนแล้วนะฮะ คุณฟรองก์เชิญต่อไปฮะ
ค่ะ ขอสรุปคะแนนวาระที่ 8 นะคะ มีผู้ถือหุ้นลงคะแนนเสียงเห็นด้วย 228,727,692 เสียงคิดเป็นร้อยละ 100 ของจำนวนหุ้นทั้งหมดของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนโดยไม่มีผู้ถือหุ้นไม่เห็นด้วยและงดออกเสียงจึงถือว่าที่ประชุมมีมติอนุมัติค่าบำเหน็จกรรมการตามที่เสนอค่ะ
ขออนุญาตท่านประธานอีกทีพอดีอันนี้เป็นความเป็นความตายของเสริมสุขนะครับ เกิดกรณีผู้ถือหุ้นท่านไหนไปกาแผ่นที่หนึ่งคือเลือกทั้งชุด แล้วท่านยังไปกาแผ่นที่สองแผ่นที่สามอีกเป็นรายบุคคล สมมุตินะครับ ท่านเลือกชุดที่หนึ่ง แล้วในแผ่นที่สองแผ่นที่สามท่านก็ยังไปเลือก ฝ่ายคนไทย อีก6ท่าน อันนี้จะถือว่าโมฆะหรือเปล่า มันจะมีประเด็นนะครับครับ
คือทางเจ้าหน้าที่ที่ตรวจบัตรลงคะแนนนะคะจะตรวจสอบว่าการลงคะแนนของท่านเนี่ยขัดกันหรือเปล่า สมมุติว่าท่านเลือกชุดที่1แล้วก็พอในช่องของบุคคลท่านก็เลือกกรรมการที่ตรงกับชุดที่1อันนี้ถือว่าไม่ขัดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะดูแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่ามีการขัดกันนะคะเราก็จะ อาจจะขอประกาศชื่อแล้วก็ขอให้ท่านพิจารณาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ท่านก็ลงนามกำกับนะคะ
ใจแล้วนะฮะ รอผลเนี่ยนะฮะ ผมขอไปวาระที่10พิจารณาอนุมัติการแต่งตั้งผู้สอบบัญชีและกำหนดค่าสอบบัญชีประจำปี 2554 ผมขอเชิญคุณหญิงสุชาดากิรนันท์กรรมการอิสระและกรรมการตรวจสอบ
ขอบพระคุณค่ะ คณะกรรมการตรวจสอบได้พิจารณาเรื่องการแต่งตั้งผู้สอบบัญชีประจำปี 2554 นะคะ แล้วก็ได้มีมติเสนอคณะกรรมการบริษัทพิจารณา แล้วก็มีมติให้เสนอให้ที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะคะ แต่งตั้งผู้สอบบัญชีดังนี้นะคะ นายนิรันดร์ลีลาเมธวัฒน์ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเลขทะเบียน 2316 และหรือนางสาวนิตยาเชษฐ์โชติรสผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเลขทะเบียน 4439 และหรือนางวิไลบูรณกิติโสพลผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเลขทะเบียน 3920 แห่งบริษัท KPMG ภูมิชัยสอบบัญชีจำกัดเป็นผู้สอบบัญชีบริษัท โดยกำหนดค่าสอบบัญชีสำหรับรอบปีบัญชี 2554 เป็นจำนวนเงิน 1,370,000 บาท ซึ่งเท่ากับว่าเพิ่มขึ้น8% จากปี 2553 หรือเพิ่มขึ้น 100,000 บาทนะคะจากปีที่แล้ว ซึ่งกำหนดเอาไว้ที่จำนวน 1,270,000 บาท โดยไม่มีค่าบริการอื่นนอกเหนือจากค่าสอบบัญชี ผู้สอบบัญชีตามรายนามดังกล่าวนะคะได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้สอบบัญชีประจำปี 2554 ของบริษัทย่อยด้วย โดยได้ปฏิบัติงานสอบบัญชีให้บริษัทและบริษัทย่อยตั้งแต่ปี 2550 ซึ่งในปีนี้ก็จะถือเป็นปีที่ 5 นะคะ แล้วก็มีผลการปฏิบัติงานเป็นที่น่าพอใจนะคะ แล้วก็ผู้สอบบัญชีดังกล่าวไม่ได้เป็นผู้สอบบัญชีของบริษัทร่วม และก็ไม่มีความสัมพันธ์หรือมีส่วนได้ส่วนเสียในหรือกับบริษัทย่อย กับบริษัทเองเสริมสุขเองนะคะกับบริษัทย่อยบริษัทร่วมผู้บริหาร ผู้ถือหุ้นรายใหญ่หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลดังกล่าว จึงขอเสนอที่ประชุมพิจารณาค่ะ
เชิญนะ มีคำถามไหมครับเรื่องผู้สอบบัญชี
เดี๋ยวขอเรียนชี้แจงมีคำผิดนิดนึงในหนังสือเชิญประชุมสำหรับวาระนี้นะคะ ในวาระนี้คือวาระที่10ในหนังสือเชิญประชุมหน้า8นะคะบรรทัดที่6ซึ่งมีการพิมพ์ผิดโดยกำหนดค่าสอบบัญชีสำหรับรอบปี2553เป็นจำนวนเงิน 1,370,000 นี่ขอเปลี่ยนเป็นค่าสอบบัญชีรอบปีบัญชี2554นะคะ ในนี้เป็นการพิมพ์ผิดนะคะ ค่ะเชิญค่ะท่านประธาน
มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีก็ขอให้เลขานุการบริษัทชี้แจงเกี่ยวกับการลงมติด้วยครับ
ค่ะขอความกรุณาท่านผู้ถือหุ้นลิฟต์และผู้รับมอบฉันทะลงมติด้วยค่ะ ท่านผู้ถือหุ้นหรือผู้รับมอบฉันทะท่านใดไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงขอให้แสดงความจำนงในบัตรลงคะแนนเสียงและกรุณายกมือขึ้นเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้ไปเก็บบัตรจากท่าน โดยมติในวาระนี้จะต้องได้รับการอนุมัติด้วยคะแนนเสียงข้างมากของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนค่ะ